เป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าทุกเรื่องเป็นไปได้ทุกเรื่องนะครับอย่ารีบด่วนสรุปนะครับอย่ารีบด่วนสรุปการแสดงความคิดเห็นใดๆก็เป็นสิ่งที่ชอบตามสิทธิ์นะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีพื้นฐานมีความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญหรือหลักการวิธีการคิดที่แตกต่างกันแต่ อย่าเพิ่งด่วนสรุปใครจะสรุปยังไงนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สรุปหรือไม่สนุกด้วยนะครับเพราะว่าการรีบด่วนสรุปเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบกับบุคคล หน่วยงานองค์กรสถาบันหรือแม้แต่ ความสัมพันธ์ ระดับประเทศ นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ ทำให้มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ เรายังไม่มีการสรุปนะครับไอ้เรื่องการแสดงความคิดเห็นเนี่ยใครก็แสดงได้นะครับเป็นเรื่องที่ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่ว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองยังไม่เคยสรุปในประเด็นใดครับแล้วก็เคยยังไม่เคยตัดในประเด็นใดครับ
แต่การที่ยังไม่ตัดประเด็นใดหรือสรุปสาเหตุเนี่ยแม้จะจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้แต่มันอาจจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติก็ได้นะครับ
การสรุปเนี่ยผมว่ายิ่งสร้างปัญหา มากกว่าสร้างความเชื่อมั่น เพราะถ้าสรุปผิดล่ะ ไปสรุปเอาคนที่เขาไม่ได้ทำเขาก็ต้องโกรธเขาก็ต้องเคืองเช่นไป สรุปว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้คนนั้นคนนี้กระบวนการนั้นกระบวนการนี้ไอ้แบบนั้นแหละชักศึกเข้าบ้าน ชักศึกเข้าบ้านโดยไม่มีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลอันควร ใครจะยืนยันใครจะรายงานสำนักไหน หน่วยไหนจะยืนยันก็แล้วแต่เขา ก็อย่างที่ผมบอกเขาก็มีข้อมูล หรือเขาก็คิดไปเองมโนไปเองคิดแต่ผมไม่ยืนยันสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ยืนยันหน่วยความมั่นคงของชาติก็ไม่ยืนยัน
เมื่อวานท่านบอกว่าเหลือประมาณสิบสายที่จำกัดในส่วนของการตรวจสอบโทรศัพท์ครับ
ผมบอกว่าการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เนี่ย เราตรวจสอบจาก เป็นหมื่น หลายหมื่นนะครับคัดกรองด้วยวิธีการหรือ เอ่อ ความน่าจะเป็น จากหมื่นให้เหลือพันจากพันให้เหลือร้อยจากร้อยให้เหลือสิบเหลือจากสิบให้เหลือสองสามอันนี้เป็นวิธีการผมไม่ได้บอกว่า ผมคัดกรองมาแล้วเหลือสิบ คุณคิดเอาเอง คุณพยายามต้อนผมต้อนไม่จนหรอก <laughs> ว่าไงเออ อ่า อ่ะ
แท็กซี่ล่ะคะแท็กซี่ที่รับส่งคนที่ช่วยเหลือ
เออ
หรือว่ามาจากตรงแถวสหกรณ์ไทยอิสระหรือว่ามาจาก
อย่างนี้นะครับต้องเรียนตรงๆนะครับบางครั้งเนี่ย ผมเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยมีเยอะมีมาก แล้วก็แข่งขันการทำธุรกิจ รีบเร่งใครเสนอข่าวก่อนนะครับ ก็ได้เปรียบ บางครั้งไม่เป็นข่าวก็สร้างสตอรี่ให้เป็นข่าว ผมเชื่อว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรท่านก็คงรู้ เพราะการสร้างสตอรี่แล้วทำให้เป็นข่าวมันเป็นมันเป็นคนเดียวที่ได้ข่าวได้เครดิต สื่อนั้นก็ได้ข่าวก็ได้เครดิต การรีบเร่งนะครับเกินไปเนี่ยบางครั้งถ้าข่าวนั้นหรือเรื่องนั้นไม่เป็นความจริงนะครับตำรวจเนี่ยนะครับได้ตัวพยานมาสักคนหนึ่งนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สอบสวนสอบปากคำหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งผัดกันสอบเปลี่ยนเวลากันสอบเปลี่ยนคำถามที่จะสอบแล้วก็ต้องเอาไปเทียบเคียงกับคำให้การเขาว่าที่เขาให้การว่าว่าวันนั้นเวลานั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้ต้องมีพยานหลักฐานสนับสนุนเช่นเขาบอกว่าเขาไปรับตรงนั้นไปขึ้นรถตรงนี้ไปลงรถตรงนี้ไปรอตรงนั้นเราต้องไปหาหลักฐานเช่นหนึ่งไปหาพยานหลักพยานบุคคลมีไหมพยานบุคคลไม่มีพยานหลักฐานอื่นเช่น ซี ซี ที วี มีไหมหรือต้องใช้เทคโนโลยีอย่างอื่นที่ว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณทำอะไรบ้างเราก็เอาเทคโนโลยีซึ่งเอามาสามารถมายืนยันนะครับพอได้ตัวมาสื่อเอาไม้ไปจ่อปากเขาเขาพูดใช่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 แต่พอเราไปตรวจสอบทางเทคนิคหรือเอาเครื่องมือต่างๆไปตรวจปรากฏมันไม่เป็นตามอย่างที่เขาพูดและทำไงอ่ะมันก็ก่อปัญหาก่อปัญหาก็คือทำให้เกิดปัญหาในการทำงานของตำรวจคือมันก็ถูกหรือเบี่ยงเบนไปแต่สุดท้ายเรามาเจออีกแบบหนึ่งไม่ใช่แบบนั้นผมจึงบอกว่าเราไม่สามารถพูดหรือตำรวจไม่สามารถพูดว่าสิ่งที่พยานพูดนั้นเป็นความจริงอย่างเห็นความขัดแย้งพยานคนหนึ่งบอกว่าพูดภาษาไทยไม่เป็นพูดภาษาอังกฤษพยานคนบอกพูดภาษาไทยเป็นด้วยจะเชื่อใครนะครับเชื่อคนนี้คนนี้พูดบอกว่ารับผู้โดยสารตรงนี้ไปตามเส้นทางนี้ไปส่งตรงนั้นตรงนี้เราก็ต้องไปไล่กล้องไล่เบสไล่อะไรต่างๆนานาและปรากฏมันไม่เป็นอย่างนี้ผมบอกบางครั้งเนี่ยการรีบสรุปรีบเสนอข่าวโดยวิธีการแข่งขันทางด้านธุรกิจเกินไปเนี่ยทำให้เสียหายเสียหายต่อบุคคลเสียหายต่อองค์กรเสียหายรูปคดีทำให้รูปคดีหลงทางผิดทางที่สุดท้ายเสียหายกับประเทศชาติก็นี่ไงเพราะอะไรถึงเกิดสีลมซอยเก้าผมไม่อยากพูดถึงลงรายละเอียดมันเกิดความผิดพลาดผิดพลาดเพราะอะไรผมไม่อยากพูดพูดเลยเดี๋ยวกระทบหน่วยงาน
ผบครับ
เพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไปถึงสีลมซอยเก้าแต่การเอา footage ซี ซี ที วี มาส่งไปถึงสีลมซอยเก้ามาได้ยังไงอ่ะอย่างเงี้ย พอมาปุ๊บตำรวจงงเต็กก็ต้องไปสีลมซอยเก้าต้องไปลงพื้นที่หาข้อมูลพิสมแล้วพอเอาเข้าจริงๆพยานมอเตอร์ไซค์รับจ้างบอกส่งแค่ แค่พระรูปรอหกเนี่ยอ้าวแล้วแล้ว footage ที่ใครส่งมาเนี่ยส่งมาจากส่งมายังไงส่งมาถึงสีลมซอยเก้า นี่ไงผมบอกว่าบางครั้งเนี่ย ตำรวจทำงานนะครับอาจจะช้าอาจจะเสียเวลา เพราะเราต้องใช้เหตุผลหรือพยานหลักฐานหลายๆอย่างมาประกอบกัน ผมไม่เชื่อทั้งนั้นแหละพยานที่มาพูดใจใจใจ ตอนแรกมาเจอตำรวจบอกจำอะไรไม่ได้เลยผม ผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นพอนักข่าวเอาไม้จี้ปากพูดเป็นต่อยหอยเลย นี่คือข้อเท็จจริง ผมได้คุยกับเขาเอง เบื้องต้นบอกไม่รู้เรื่องจำไม่ได้เอาไม่ไม่ไม่ไอ้นั่นก็ไม่รู้ไอ้นี่มันก็ไม่รู้บอกเจอนักข่าวพูดเป็นเรื่องเลย
ผบผบครับ
ครับ
ผบบอกว่าความเชื่อมโยงระหว่างสาทรกับราชประสงค์ลักษณะรูปแบบระเบิดคล้ายกันมีการตรวจสอบย้อนหลังไปเคสคีรีพนมยงค์สนของตามที่จับชาวอิหร่านได้ครับ
เรามีการตรวจสอบไปมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ ลักษณะรูปแบบของระเบิดก็มี ในหลายๆที่แต่ผมไม่อยากพูดเพราะพูดไปแล้วเนี่ยมันกระทบกระเทือน เหมือนกับเรายังไม่มีหลักฐานชัดเจนเราไปพูดว่าเจอเคยเจอที่นั่นเจอที่นี่ แล้ว เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง มันเหมือนกับเราไป หาเรื่องอ่ะเข้าใจไหมเหมือนเขาเขาไม่รู้เขาอยู่นอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วไปไปไปกล่าวหาเขาคนก็ต้องโกรธเคือง ฉันไม่ได้ทำซะหน่อยมาหาว่าฉันทำเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆครับรอรอ รีบรีบ ให้ข่าวรีบสัมภาษณ์ไปหรือรีบเสนอข่าวเอาจริงๆผมก็รู้นะว่าเมื่อเป็นข่าวทุกคนก็อยากทำแต่มันเร็วไปเนี่ย เวลามันพลิกกลับเนี่ย ในประเทศยังไม่เป็นไรนะครับยังมีผมมีท่านประวุฒิมีท่านจักรทิพย์มายืนสัมภาษณ์แก้ข่าวแต่เวลาข่าวมันไปต่างประเทศแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้ ผมไม่เชื่อว่าสำนักข่าวต่างประเทศเขาจะมารักประเทศไทยโดยเขาไปแก้ข่าวให้ประเทศไทย ไม่มีหรอก เขาจะมาห่วงประเทศไทยทำไม เสนอแล้วก็เสนอเลยเจ๊งก็เจ๊งมึงนี่ไม่เจ๊งกู ใจเย็นๆครับเวลาเสนอข่าวเนี่ย วันนี้เราก็งงไปหมดว่าพยานวันหนึ่งพูดอย่างวันหนึ่งพูดอย่าง พรุ่งนี้พูดอย่างมะรืนพูดอีกอย่าง แต่ข่าวออกไปแล้ว พอเขาพูดเราไปหาพยานหลักฐานมายืนยันเขา เอาแค่เขาหลักฐานปรากฏว่าเขาอยู่เขาอยู่ตรงจุดเนี้ยเมื่อเวลาเนี้ยเวลาสมมติ สิบสี่ศูนย์ศูนย์ น แต่ อีก ยี่สิบนาทีเขามาโผล่ตรงเนี้ย ซึ่งในความเป็นจริงยี่สิบนาทีจากจุดนั้นจะมาจุดนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในสภาวะเวลานั้นการจราจรอย่างนั้นชั่วโมงหนึ่งยังไม่รู้มาเลยเขาก็งงพอเขาโดนยันอย่างนี้เขาบอกอมผมก็ไม่รู้ผมมาอย่างนี้เอาแล้ว คุณเถียงเทคโนโลยีได้ไหมก็เออก็จริงผมอันนี้ไปไม่เป็นละ ไปไม่เป็นละ
แต่ทางกทมเขาก็ยืนยันว่ากล้องเขาไม่พังนะครับตำรวจ
ก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่า ไม่พังก็ดีสิ ไม่พังก็ดีสิผมก็ได้ทำงานไปผมไม่ได้ว่านะครับแต่ผมบอกว่า เท่าที่ ภาพปรากฏมันกระโดดไปกระโดดมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตอบผมเพราะผมไม่ได้ว่ากล้องเขาพัง แต่ภาพมันไม่ต่อเนื่องอ่ะ
การสอบคดีนี้